สวัสดีลูก วันนี้ถือเป็นวันดีนะพ่อก็เลยทำคลิป ให้น้องโบนะลูก โบนัสเด็กหญิงพิญญพัฒน์โนพรธัญวัฒน์เนาะ ก็ถือเป็นวันดี นะ วัน จำได้ว่าเมื่อ 14 ปีก่อนเนาะวันที่ 5 สิงหาคม 2511 พ่อทำงาน ที่นี่เนาะแล้วก็ส่วนแม่ก็ไปคลอดที่ อุดร แล้วก็ ตื่นเช้ามา เราซื้อบ้านหลังนี้แล้วล่ะ แต่ว่า แม่ยังไม่มาอยู่พ่อมาอยู่ก่อน พ่อก็ให้แม่ไปคลอดน้องโบที่บ้าน ที่อุดรเนาะแล้วพ่อก็ ได้ยินข่าวว่าแม่โทรมาบอกว่า น้องโบคลอดแล้ว พ่อก็ดีใจ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เจอกันเนาะวันแรกวันที่โบคลอด แต่ว่าก็ พ่อก็ดีใจตลอดเลย ทั้งวันเลยแล้วก็ อีก 5 วันต่อมาพ่อก็ไปหาน้องโบที่อุดร นะ แล้วพอพ่อได้ยินข่าวดีพ่อก็เลยโทรไปบอกย่านางที่มหาสารคาม ย่านางก็เลย เมื่อก่อนเรายังไม่มีรถนะลูกเนาะ ย่านางก็นั่งรถทัวร์จากมหาสารคามไปอุดร เพื่อไปดู เพื่อไปเห็นน้องโบก่อนพ่ออีก พอ 5 วันต่อมาพ่อก็ไป ซึ่งก็ถือว่าเป็น วันดีที่ ลูกได้เกิดมานะเป็น แก้วตาดวงใจของพ่อเนาะ แล้วก็ เนื่องจากว่า วันเกิดของน้องโบนะลูก พ่อก็ ขออวยพรอำนวยอวยชัยนะให้ลูกสาวของพ่อเนี่ยประสบแต่ความโชคดี นะ ประสบแต่ความโชคดีความรุ่งเรือง นะไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะฮะแล้วก็การกีฬานะครับ ก็หรือว่า ไปไหนคนก็ให้ความเมตตา นะ support ช่วยเหลือ น้องโบเป็นที่รักใคร่ของทุกคน พ่อแม่ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงนะ เรื่องนี้ เรื่อง ความอบอุ่น ของพ่อกับแม่และก็พี่น้อง เรื่องนี้น้องโบก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าพ่อแม่ให้ความรักน้องโบเต็มที่อยู่แล้วเนาะ ในนี้ พ่อกับแม่เนี่ยก็ได้ให้ชีวิตกับน้องโบเนาะ เกิดมาก็ได้ให้ชีวิตไปนะครับ แต่ว่าส่วนในเรื่องของ จิตใจแล้วก็ความสำเร็จเนี่ย น้องโบต้องสร้างด้วยตัวของน้องโบเองนะลูกก็คือต้องมีความมุ่งมานะอดทนต่อสู้กับชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนนะ ก็ขอให้เรียนจบ สูงๆเป็นถึงปริญญาตรงปริญญาตรีอะไรขึ้นไปเนาะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องกีฬา ฟุตบอลก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ติดทีมชาติเนาะ แล้วก็นอกจากติดทีมชาติแล้วก็เป็น นักกีฬาที่ เป็นนักกีฬาอาชีพนะ ระดับเอาแบบระดับโลกเลยนะลูกแล้วก็ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเลยเนาะ <laughs> เป็นนักบอลหญิงของไทย ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะอาจจะไปค้าแข่งต่างประเทศอะไรเงี้ย <laughs> นะ ก็ขอให้น้องโบประสบความสำเร็จนะ อยากคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมั่นปรารถนานะลูกนะ ขอให้บารมีของ องค์ หลวงพ่อ ลีแห่ง วัดอโศการามหลวง พ่อโตแห่งวัดบางพลีใหญ่แล้วก็พุทธโสธร แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะ ช่วยดลบันดาลนะ คุ้มครองบารมีคุ้มครองแล้วก็ ให้น้องโบไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะให้แข็งแรงสุขภาพแข็งแรง ทั้งกายและใจเพื่อให้ต่อสู้ ต่อไปนะ ก็ ประมาณนี้นะ นี่แหละความสำเร็จ นะน้องโบต้องสร้างเองนะลูกน้องโบต้องมีความ มุ่งมั่น พัฒนาตัวเอง อย่างต่อเนื่องนะ ไม่ว่าแต่เรื่องไหนนะ ใครเห็นก็รักใครเห็นก็เมตตา support ดูแล นะเป็นที่รักของทุกคนนะลูก ก็ปีนี้ก็ ขอให้ เจริญเจริญแล้วกันเนาะ วันที่ 5 สิงหาคม 2000 เวียนมาวันจบวันนี้ก็น่าจะ 14 ปีเต็มแล้วใช่ไหมลูก 4 ปีเต็มละ แป๊บเดียวเองเห็นไหม นะเวลามันไวมากเพราะนั้นเราต้องเร่งพัฒนาตัวเอง นะ ยิ่งเราพัฒนาตัวเองไวเราก็จะก้าวไปได้เร็วขึ้นนะลูกนะ อดทนสู้ ความสำเร็จน้องโบต้องหาเอาเองนะลูก ต้องสร้างมันด้วยตัวเองนะครับ พ่อเป็นกำลังใจให้แม่เป็นกำลังใจให้ นะ ก็ เที่ยงคืนพอดีพ่อตั้งใจว่าทำเสร็จแล้วก็จะส่งให้น้องโบช่วงเที่ยงคืนนะ วันนี้ก็เป็นวัน ที่ 5 สิงหาคม 2565 ใช่ไหมลูก นะ โอเคนะ สู้ๆ